ธกส.เตรียมออกมาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท แบ่งเป็นวงเงินกู้เสริมสภาพคล่อง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ที่เหลือสนับสนุนการสร้างมูลค่าเพิ่ม มีสถาบันเกษตรกรเข้าร่วม เจ็ดร้อย แห่ง หากคสช.เห็นชอบเริ่มใช้ได้ หนึ่ง กันยายนนี้ มติที่ประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม ไม่เห็นชอบรับรองหลักสูตรปริญญาโททางกฎหมาย ในการสมัครสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาของมหาวิทยาลัยชื่อดัง สี่ แห่ง และให้เพิกถอนการรับรองหลักสูตรปริญญาโททางกฎหมาย ในการสมัครสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาของมหาวิทยาลัย สาม แห่ง เหตุผู้ต้องขังชายเสียชีวิตในเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่น และพบในท้องมียาไอซ์และยาบ้าห่อถุงยางอนามัย ล่าสุดชุดสืบสวนตั้งกรรมการสอบที่มาของยาเสพติดแล้วว่าเล็ดลอดเข้ามาเรือนจำได้อย่างไร โดยตรวจสอบกล้องวงจรปิดและหาเบาะแสจากผู้ต้องขัง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอไวท์